สะเดามันทวายครับมึง มันยังมืดอยู่เนาะมันยังบ่แจ้ง ยังบ่แจ้งแฮงอยู่ อ้าว จะได้กินวันนี้แหละครับสะเดาใครชอบ มีอยู่สองต้นน้อยๆนั่นนี่ <laughs> พี่น้อง นี่ใหญ่นี่ฮักง่ายเด้อนี่ นี่ พวกนี้ เด็ดเอาเด็ดเอาสักคนจังมัดก็ได้ มันอ่อนเขาก็เอาน้ำได้ใบมันก็ได้เนาะ ไว้หนาว ใส่เสื้อกล้ามแล้วหนาวนี่คุณแม่ แป๊บ
อะไรล่ะเพิ่งอ่ะโอ้ยเพิ่งนี่ทำไมเนาะ
นี่ต้องเป็นเอา เรื่องเทิงก็ไม่แม่นเอา ก็มีง่าสูงอยู่ครับ เดี๋ยวมันก็แตก ดอกอีก หักง่ายเนาะ ง่าสะเดานี่หักง่าย นะคุณแม่
หาข้อสิเด้อ
มาแล้วก็ยังขึ้นเอาอยู่ติ
อืม
คุณเดียจากคุณแม่งาใหญ่มาไว้กินบ่
ไหนเอาเอาลงเจ
ดอกใหญ่คุณ กองหักเอาหน่อยไหม พอดีกินแซ่บแล้วน่ะเอาพุ่นน่ะแม่
อืม
พุ่น
อืม
เออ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  หมดหลายลีเนี่ยหมดก็เต็มนึง สะเดามันทวายโอ้ตัวดำคุณเมียนี่ อันใหญ่
เอาเอาออกมันเจ๋งกัน อะไรกัน
พอกันละเนาะ
อืมเดี๋ยวก็ออกเท้าเลยนี่ ผลกระเดงใหญ่พอ
เอาแล้วก็มัดคาต้นเลยครับเนี่ยต้นมันก็ได้น้อยๆนี่ <laughs>
หลายโคตร
โอ๊ย แม่นบ่ ตากเธอเดี๋ยวมัน นี่ดึงออกแน่มันเป็นเงาผลึกโผดนี่
เอารอดเอารอดมันยังอ่อนอยู่หั่น
อ่อนเลยนะ
ยังอ่อนอยู่ครับเอารอดอย่าไปอันนั้น นั่น ได้อีกสองมันได้อยู่หันเนาะ เหลือเขาก็ไว้กินน้ำในคนนี้ นั่นมันยังอ่อนอยู่ใบมันเขากินเบิดคือกันนะเนาะมันเจ้าก็กินคือกัน แต่ตัวนั้นมั่งตัวนี้เอาไว้กิน มันใหญ่ตัวนี้นะ นั่นหั่นกันใหญ่ใหญ่แล้วคุณแม่เอ้ย เอาไว้กินก้านหนึ่ง
บ่ทันได้มีเด้เนาะเฮือนนี่ติ่งก็จักบ่ได้เบิ่ง
อันนี้มันเป็นก้อนครับมันเป็นก้อนฤดู เป็นก้อนอันพวกอัน
งามดากทรงก็ดียาก ครับ
กึบ ได้การกับตัวนั้นเอาไว้กิน
ได้
<laughs> เบิ่งคุณพ่อเราเตรียมไว้เตรียมรถนะครับ ดูคุณพ่อจะไปแล้ว
สองกิโลครึ่งอันโตห้าสิบ
มี ปลาเข็งใหญ่
เป็นห้ากิโลครึ่ง
ดอกผักกันจองสะเดา
ห้ากิโลครึ่ง
แล้วก็
หกร้อย
ผักบุ้ง
หกร้อยกิโล
บักแข้ง ปลามันมีครึ่งกิโลกับโลหนึ่งไปคุณพ่อลุย
มันช้อนทองไม่เอานะ
บ่ได้เอาแล้ว
ที่เอาอย่างซะ
<laughs>